ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature นะครับ ตรงนี้โดยผมโดนัทครับ สวัสดีทักทายทุกท่านละกันครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 9 ฤดูใบไม้ผลิปีแรกนะครับ ก็เช็คนิดหนึ่งแล้วกันครับ วันนี้น่าจะไม่มีวันเกิดของตัวละครไหนๆนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เดี๋ยวผมเช็คสภาพภูมิอากาศหน่อยละกันครับ พรุ่งนี้ฝนตกนะครับ ส่วน รายละเอียดนะครับ วันนี้ที่จะทำเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการดูแลฟาร์มทั่วไป แล้ววันนี้ฝนตกด้วยอาจจะไม่ได้พา น้องหมาเนี่ยออกจากบ้านนะครับ ก็ผิวปากเรียกแล้วก็ไว้อย่างนี้แล้วกันอยู่บ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่ช่วงเทศกาลนะครับ ผมปรับอุปกรณ์นิดหนึ่งเดี๋ยววันนี้บัวรดน้ำน่าจะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าฝนตกนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใช้ เป็นขวานนะครับ ช่วงแรกก็เดี๋ยวผมวางแผนเอาของไปให้เกรด้วยสำหรับแร่นะครับ วันนี้น่าจะ ใกล้ช่วง 10 AM ถึงจะไปหาเกรแล้วกันครับ แล้วก็วางแผนไปซื้อเมล็ดพันธุ์สัก 2 ชุดแล้วกันครับ ดูเงินนิดหนึ่งก่อนแล้วกัน เงินน่าจะประมาณนี้นะครับ รอบหน้าน่าจะเริ่มซื้อ พวกกรรไกร นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับแปรงได้ละที่รีดนมวัวนะครับ น่าจะประมาณนี้อาหารก็ยังพออยู่ได้หลายวันอยู่ครับ ก็คำนวณนิดหนึ่งแล้วกันครับสำหรับการเล่นครับ เนื้อหาวันนี้น่าจะไม่ซับซ้อนมากนะครับผมคิดได้อย่างหนึ่งเดี๋ยววันนี้ไปจ้างคนแคระ ไปชวนนะครับคนแคระอีกสักหนึ่งคนมาช่วยงานดีกว่านะครับ น่าจะเป็นวันท้ายๆของคนแคระตัวอื่นด้วยนะครับ โอเคขัดน้องม้าก่อนแล้วก็ทำการ พูดคุยนิดหนึ่งนะครับก็เช็คดูนะครับเดี๋ยวผม เช็คดูคนแคระนิดหนึ่งคนแคระทำงานอีกหนึ่งวันก็จะมีทางด้านเชฟแล้วก็แนปปี้วันนี้น่าจะไปชวน Staid นะครับคนแคระ สีฟ้านะครับสีน้ำเงินนะครับแหมหลงสีกันโอเคเดี๋ยวผมวิ่งออกไปนอกบ้านก่อน เมื่อกี้พูดผิดนะครับน่าจะเป็นวิ่งออกมาจาก นอกคอกม้านะครับ แล้วก็น่าจะมีมันฝรั่งเกิดนะครับ อาหารปลาแล้วก็วิ่งมามุมนี้ มีหัวไชเท้าเกิดด้วยโอเคน่าจะวางแผนซื้อเมล็ดพันธุ์สักอย่างละ2ชุดแล้วกันทั้งมันฝรั่งแล้วก็ ทางด้าน หัวไชเท้านะครับ ตามสเต็ปผมวิ่งมามุมนี้ก่อนแล้วกันนะครับจะไป เก็บสมุนไพรนะครับ แล้วก็ไปเก็บหน่อไม้ นะครับช่วงนี้ก็ ยังมีการขุดแร่อยู่แต่หลังจากเลยเวลากิจกรรมอะไรต่างๆผมก็จะไปทำงาน ในฟาร์มอย่างเดียวแล้วก็ลดการขุดแร่ไปนะครับ ก็ยังชิลเหมือนเดิมนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับว่าสไตล์การเล่นอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาขุดแร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเศษแร่ขายได้อยู่ที่ 1G ด้วยกันครับก็ยังถือว่าขายได้นะครับ แต่ก็ไม่คุ้มหรอกนะครับอ่ะได้แร่เงินเลย ก็พยายามจะ เก็บเงินหน่อยนะครับในส่วนนี้ ไม่รู้ว่าขาย พืชผลวันนี้เนี่ยนะครับ เงินจะพอซื้อ อุปกรณ์ที่ผมอยากได้หรือเปล่าที่รีดนมวัวแล้วก็ทางด้านกรรไกรตัดขนสัตว์นะครับ ที่นำมาตัดขนแกะ ปุ๊บก็ โอเคอย่ามาใกล้เรานะ ก็วิ่งไปมุมข้างบนต่อนะครับเพื่อไป ทำการขุดแร่นะครับ วันนี้ฝนตกแบบนี้นะครับก็ตัวละครนี่น่าจะมีสิทธิ์ที่ เหนื่อยนะครับเหนื่อยผสมกับไม่สบายได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาจัดการโดยการแช่น้ำแร่นะครับ เล่นแบบ safe ๆหน่อยบางท่านก็ใส่สูตรไม่เหนื่อยไม่ป่วยอะไรแบบนี้ แต่ก็ระวังมันขาดอรรถรสความสนุกไปนะครับในส่วนนี้ ปึ๊บก็ ขุดต่อไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ก็ยังมีแผนในใจเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องจัดการหรือทำอะไรบ้างนะครับ ข้อจำกัดก็เป็นเรื่องเงินด้วยนะครับแต่ว่ามีอุปสรรคแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เล่นเกมปลูกผักตรงนี้เนี่ยมันสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มีคอมเมนต์ด้วยนะครับถามว่าช่องมีแนวโน้มจะทำเวอร์ชั่น นะครับ อื่นหรือเปล่านะครับเขาก็ถามผมมาแบบนี้ คือใจผมก็อยากทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าภาคนี้น่าจะเป็นภาคที่ผมพอทราบข้อมูล เยอะที่สุดนะครับก็ยังพอมีหนังสืออยู่แล้วก็ มีข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอะไรบ้างมันก็ง่ายขึ้นนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ดูตามหนังสือบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าผมเนี่ยมีเวลาทำคลิปลงช่องจริงๆเนี่ยต่อวันเนี่ย บางที30นาที40นาทีบ้างนะครับไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับก็มีต้องแบ่งเวลาให้ครอบครัวต้องบอกตามจริงนะครับแหมเวลาพูดก็ต้องพอสหยุดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือผมไม่ได้ทำคลิปทุกวันด้วยนะครับมันมีโอกาสถึงจะได้ทำนะครับก็กลัวว่าข้อมูลลงช่องเนี่ยมันจะน้อยไปนะครับแต่ก็พยายาม เก็บนั่นเก็บนี่นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เลยอาจจะเห็นช่องผม ไปช้าๆอะไรแบบนี้นะครับในการเล่นแต่ใครที่ อยากเล่นเองหรือว่าไปชมในพื้นที่อื่นได้ชมแบบรัวๆยาวๆแบบนั้นก็ชมได้นะครับชมแบบ ทีละอะไรล่ะ ที่เล่นแบบยาวๆนะครับแต่ผมทำได้แบบสั้นๆนะครับ ก็บางท่านก็บอกว่าแบบนี้ก็ได้ฟีลเหมือนกันเขาบอกว่า ยังไงอ่ะเขาบอกกับผมว่า เหมือนรอเหมือนกันว่า จะลงคลิปตอนไหนอะไรแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงบางคนก็บอกทราบอยู่แล้วว่าจะเล่นแบบไหนแต่พอได้รู้จักกันเนี่ยนะครับ ที่เพจใช่ไหมที่คุยกันเนี่ยเขาก็บอกกับผมว่า ได้ติดตามแบบนี้มันก็สนุกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเล่นเองอยู่บ้านเนี่ยจะยาวๆแบบไหนเนี่ยนะครับก็ตามใจเลยนะครับหรือว่าใครทำการไลฟ์สดนะครับเล่นลงช่องอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับเพราะว่าถือว่ามัน นึกถึงช่วงวันเวลาเก่าๆใช่ไหมมันก็เติมเต็มรอยยิ้มแล้วก็เติมเต็มความทรงจำดีๆกันได้นะครับตอนเด็กเนี่ยมันเติมเต็มได้แล้วมันก็เล่นได้แบบยาวๆบางคนก็บอกว่าโดน พ่อแม่ห้ามบ้างอะไรบ้างแบบนี้ใช่ไหม มันก็แต่ว่ายังถือว่าเล่นได้ยาวกว่านะแต่สำหรับผมเนี่ย ถึงจะมีเวลาทำแล้วอะไรก็แล้วเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้ในชีวิตจริงมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยผมก็ต้องแบ่งเวลาให้กับทางครอบครัวแล้วก็ไม่ทุกวันด้วยที่จะทำคลิปแบบนี้ลงช่องนะครับแต่ก็นิดๆหน่อยๆนะครับพอแบบได้ส่งความคิดถึงกันบ้างแล้วก็มี คน ที่เพจเนี่ยมาขอสูตรผมเยอะแยะเลยนะครับผมไม่ได้มีทุกสูตรนะแต่ผมคิดว่า ถ้าเช็คหาดีๆตามเน็ตเนี่ย มันก็มีทุกสูตรอ่ะป่วยแล้ว <laughs> นะครับมันมีเยอะพอสมควรนะครับลองไปหาดูได้นะครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ทุกวันนี้มันก็เสิร์ชหาแล้วก็ในส่วนของตัว คือจริงๆผมสนับสนุนให้ใครมีโอกาสเล่นของแท้อะไรก็เล่นนะครับแต่ว่าใครที่หาไฟล์เล่นหรืออะไรแบบนี้เนี่ยขอบอกนิดหนึ่งมันมีหาตามเน็ตอยู่แน่นอนนะครับมันปล่อยอยู่ทุกวันนี้อยู่นะครับ แต่ในระดับการทำส่วนนี้คือผมเน้นไป เรื่องของการ ทำเนื้อหานะครับก็มีติดสนุกอยู่แต่ว่าก็ในเชิงสารสนเทศซะมากกว่านะครับที่อยากดูว่า รายละเอียดไหนหายไปหรือทำไปแล้วเนี่ยข้อมูลผมทำอาจจะแปลตกหล่นบ้างเนี่ยผมก็พยายาม remaster ใหม่บ้างนะครับในส่วนนั้นส่วนนี้แล้วก็ต้องขอบคุณอย่างมากด้วยเพราะว่า ทุกท่านเนี่ยให้กำลังใจพอสมควรบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทำต่อไปแล้วก็บอกว่าชอบเหมือนกันนะไอ้ playlist ที่เกี่ยวกับนะครับเรื่องของทีวี Harvest Moon เนี่ยเขาบอกว่า ก็รู้เนื้อหาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าหมายถึงว่ารู้เนื้อหาการแนะนำให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เขาบอกเขาก็รู้พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยจะเปิดดูเลยสักครั้ง มีเปิดอย่างมากคือ สั่งเครื่องครัวอะไรแบบนี้ซะมากกว่าวันเสาร์ใช่ไหม มันก็ อย่างนั้นแหละนะครับเวลาเล่นผมก็ไม่ได้เช็คขนาดนั้นจะไปดูวิธีการตามหนังสือเกมส์มากกว่าหรือข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ใช่ไหมครับมันก็มีให้เราเห็นนะครับ ก็น่าจะไปหา ทางด้าน เกรเลยดีกว่านะครับดูจากเวลา 9:40 AM นะครับ เวลาก็เดินไปตามจังหวะพอดี โอเคก็เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะทำอะไรต่อ เงินอยู่ที่ 1,710G นะครับก็ยังถือว่า ไม่มากพอนะครับที่ จะไปซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มก็หนักไปทางเมล็ดพันธุ์ก่อนละกัน เข้าไปที่บ้านของคุณปู่ไซบาร่านะครับร้านช่างตีเหล็ก ก็มาหาเกรนะครับ ไปทักทายเขายังสร้างความสัมพันธ์กันต่อนะครับ ปุ๊บ ก็ให้เข้าไปนะครับก็หวังว่า จะมีเหตุการณ์ที่หลายท่านรู้อยู่แล้วว่าผมต้องการทำอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ทักทายเขาหน่อยแล้วกันครับ แล้วก็จากนี้ก็ ดูละไม่น่าจะมีอะไรเดี๋ยวผมวิ่งไป ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนละกันต้องคำนวณซื้อเมล็ดพันธุ์เผื่อไว้ละกันเพราะผมคาดว่า คือพรุ่งนี้วันอังคารเนี่ยเจฟเขาปิดซูเปอร์มาร์เก็ตแน่นอนนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อเมล็ดพันธุ์เผื่อไว้เผื่อวันพรุ่งนี้มีเมล็ดพันธุ์จุดไหนเกิดนะครับก็เอาไปหว่านแต่ว่าไม่ได้ซื้อเยอะนะซื้อแบบพอดีพอดีหน่อย ก็เอาเป็นทางด้าน ตามเงินนะก็เอาเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นทางด้าน หัวไชเท้าแล้วกันนะครับ หัวไชเท้าผมเอาอยู่ที่จำนวน 2 ถุงนะครับ แล้วก็มีทางด้าน มันฝรั่งนะครับ เอาเป็น 2 ถุงเช่นกันนะครับ ก็เหลือเงินไว้บ้างนะครับเดี๋ยวสะสมไปเผื่อ เงินจะพอซื้อ อุปกรณ์ที่ผมบอกนะครับ พวกที่รีดนมวัวแล้วก็ กรรไกรตัดขนสัตว์นะครับ จำได้ก็วิ่งไป คุยกับคนแคระตัวสุดท้ายนะครับ รู้สึกว่าฤดูอื่นบทสนทนามันจะสั้นลงนะครับเวลาคุยกับคนแคระเพราะว่าเดือนนี้เขาอยากจัดงานเลี้ยงน้ำชามากกว่านะครับ แต่ก็จำเป็นที่จะให้เขามาช่วยงาน ก็เหลือตัวเดียวนะครับ Staid นะครับตัว สีน้ำเงินนะครับ แหมก็มาหน้าทำนองแบบนี้ตลอดเลยนะครับ Staid ก็บอกว่าฉัน มาเสนองาน ยูไม่ใช่ฉัน <laughs> คุณมาเสนองานให้ฉันเหรอ budum นะครับ ฉันชอบทำงานนะครับแต่ฉันก็ไม่สามารถไปงานเลี้ยงน้ำชา ได้นะ budum หมายถึงว่าแบบเขาไม่สามารถจัดงานเลี้ยงน้ำชาของเขาได้นะครับ แล้วก็คุยรอบที่2นะครับ ก็ยังคุยเกี่ยวกับพวกงานเลี้ยงน้ำชานะครับเขาบอกว่างานเลี้ยงน้ำชาเนี่ยนะครับพวกปาร์ตี้เนี่ยคือเขามีไว้สำหรับทุกๆคนนะครับแต่เราไม่สามารถจัดได้เว้นเสียแต่ว่าทุกๆคนจะอยู่ที่นั่นนะครับ budum พอคุยไปก็ นี่ครับก็น่าจะเหมือนเดิมจริงๆนะครับเดือนนี้ก็เลยชวนเขาเนี่ยกว่าจะชวนสำเร็จก็ คุยเยอะเลยนะครับบางคนมาชวนทีเดียวพร้อมกันได้ไม่ใส่สูตรเนี่ยมันถือว่าคุยยาวมากสีหน้าเปลี่ยนไปนะครับ พอสีหน้าเขาเปลี่ยนเนี่ยเขา ก็เหมือนกับว่าคุณมาขอความช่วยเหลือเหรอ budum ฉันรักการทำงาน budum แหมรักการทำงานแล้วฉันจะ ทำ ทุกอย่างแล้วก็ แล้วทำมันน่าจะมีข้อความต่อไหม ก็เหมือนอะไรนะทำทุกอย่างแล้วทำมันให้ดีนะครับเขาก็บอก คำนี้มันเป็นเหมือนask ก็คือถาม น่าจะเป็นการชวนแบบชวนให้ทำอะไรก็ได้แบบนี้มากกว่านะครับก็คือแบบชวนให้ช่วยทำงานอะไรก็ได้ budum นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวรวบรวม ไม่ดีเดี๋ยวขึ้นซับอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคก็มีให้เลือกเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นตามรายละเอียดนะครับก็มีเก็บเกี่ยวพืชที่ปลูกผักนะครับข้อแรกรดน้ำพืช ที่เราปลูกผักวันนี้ฝนตกน่าจะชวนไม่สำเร็จแล้วก็ดูแลสัตว์ต่างๆนะครับก็คงจะเป็นข้อแรกนะครับเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวข้อสุดท้ายนี้ก็คือไม่ขอความช่วยเหลือนะครับ ก็ข้อแรกเขาก็พูดขึ้นว่าการนี้จะใช้เวลากี่วัน budum ก็1สัปดาห์นะครับก็เลือกข้อนี้นะครับ1สัปดาห์ทีนี้เขาก็โอเคนะครับฉันจะช่วยสุดความสามารถ budum นะครับก็เชิญสำเร็จนะครับก็ลอง กดดูนะครับ เนี่ยเช็คดู เชฟก็เหลืออีก1วันกับแนปปี้นะครับส่วนทางด้าน Staid เนี่ยก็8วันแต่ว่านับจริงๆก็คือพรุ่งนี้เป็น7วันนะครับ อาจจะคุยกับเขาอีก1ครั้งนะครับ เขาก็คุยย้ำนะครับก็บอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะช่วยงานที่ฟาร์มนะครับตั้งแต่6โมงเช้านะ budum นะครับก็ช่วง6 AM นะครับ ประมาณนี้ น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวผมวิ่งกลับฟาร์ม ดีกว่านะครับ เอ๊ะผมแวะไปแช่น้ำแร่เลยดีกว่าเห็นตัวละครมันเหนื่อยๆนะครับแต่ว่าทำงานที่เหลือคงจะ ไม่เหนื่อยอะไรมากนะครับ แล้วก็ คิดก่อนมีไปเก็บของป่าด้วยแล้วก็แช่น้ำแร่เลยวันนี้ก็ถ้าชิวๆผมก็น่าจะทำคลิป ง่ายๆประมาณนี้นะครับไม่ยืดยาวมากบางคนก็ถ้าเล่นเองเนี่ยผมเล่นเองผมก็พูดตามตรงนะก็คือขุดแร่ต่อนะครับ แต่ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูจังหวะว่างตัวละครอีกทีหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดเคลียร์งานในฟาร์ม น่าจะเคลียร์ไม่ทันเย็นเดี๋ยวเขาก็มาแล้ว สำหรับแซกนะครับมาเก็บของช่วงเย็น ตัวละครก็เห็นเหนื่อยๆแล้วนะครับ มีสายหัวรอบหนึ่งด้วย ก็ไปแช่น้ำแร่นะครับ เป็นช่วง 20 PM แบบกระพริบนะครับ ก็น่าจะ เป็นช่วงบ่ายนะครับ 1 PM นะครับ ก็รอนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีเก็บหน่อไม้ในส่วนที่เหลือด้วยนะครับ เหลืออีก10นาทีนะครับในตัวเกมส์นะครับ โอเคก็กระพริบนิดหนึ่งก่อน ปึ๊บลุกขึ้นมานะครับ ไปเก็บของป่าหน่อไม้ในส่วนที่เหลือนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยเต็มกระเป๋าแล้วแล้วก็เดี๋ยวเอาไป โยนที่เล้าไก่นะ เดี๋ยวก็มีวิ่งเข้าไปในบ้านนะครับเพื่อไปเอาทางด้าน เมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ มาหว่านปลูกอีกทีหนึ่ง เวลาก็น่าจะเหลือพอนะครับผมก็ ถ้าทันก็ ทันอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอามาโยนขายทันไหมสำหรับของแต่ว่า ผมจัดการ ส่วนนี้ก่อน โอเคก็ได้มุมนี้พอดี ก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่ายอดวันนี้เนี่ยมันจะได้สักกี่ G นะครับสำหรับจำนวนเงิน แล้วก็ มันฝรั่งเหลืออีก2นะครับ อ้าวเขาเก็บนะครับผมก็ตกใจหมดว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ ก็กลายเป็นว่าทักเขาตอนทำงาน เดี๋ยวผม ขุดมุมนี้ให้มันต่อกันเลยดีกว่า อันนี้3แปลว่า โอเคเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อ มาเมื่อครู่นี้ก็น่าจะ เอาติดมุมนั้น ก็น่าจะแบบนี้มากกว่านะ โอเคก็ วัน3จุดนะครับดูแล้ว ก็เวลาน่าจะเหลือทันเนาะเดี๋ยวผมไปขุดแร่สักหนึ่งรอบก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ค่อยนำตัวละครมาพัก เอาเป็น นี้แล้วก็นี้ เอ๊ะถ้าหว่านเนี่ยกลัวมันจะกินเวลาเดี๋ยวผมไปเหมืองแร่เลยดีกว่า จะเห็นว่าผมคำนวณทุกจุดแล้วก็มีการ ปรับเปลี่ยนแผนตลอดเวลาใช่ไหม โอเคก็ ทันอยู่นะครับได้สักรอบหนึ่ง ก็ไม่เอาเยอะนะครับไม่โลภบางคนก็บอก2รอบทันอยู่ ก็ขอรอบเดียวพอ แต่อาจจะเปลี่ยนใจนะ โอเคก็อุ้ย ลืมโยนเห็นไหม ก็เลยเอาไม่เป็นไร ก็เอาได้แค่2ก้อนนะครับ โอเคก็ได้อยู่2รอบได้อยู่เนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยววิ่งไปก่อน แหมลืมขายมันฝรั่งซะได้ ก็ได้ราคาอยู่เหมือนกันนะครับ ทันไหมเนี่ยเวลาแบบนี้ หมายถึงว่าขุดแร่นะครับ20แล้วนะครับ ก็คิดว่าคงวิ่งมาไม่ทันนะครับ กว่าจะวิ่งกลับมาอีกตอนนี้ก็ขุดต่อนะครับ ปึ๊บ โอเค ดูเงินก่อนนะครับ เงินอยู่ที่ 1,200G ด้วยกันนะครับ วันนี้จะได้เท่าไหร่ นี่แหละครับ ผมวิ่งไป ปึ๊บ อีกนิดหนึ่งครับ อีกนิดนึง ก็ยังไม่กระพริบนะครับ น่าจะทันอยู่ ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย ทันนะเนี่ย <laughs> วิธีสังเกตว่าทันไม่ทันให้กดดูเงิน ปึ๊บ ยังไม่ขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่เงินมันจะได้ตอน 5 PM นะครับ โอเคก็ จบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปหว่านเมล็ด เลยดีกว่านะครับ มุมนี้ก็ขอเป็น หัวไชเท้าแล้วกัน แล้วก็ ไปมุมนี้ เน้นไปที่ มันฝรั่งใช่ไหม โอเค เขาก็มารับของแล้วนะครับ ก็ดูรายได้ก่อนแล้วกัน พอแล้วนะครับ ที่จะซื้อนั้น แต่ว่าจะต้อง เหลือไว้ซื้ออาหารวัวด้วยนะครับ น่าจะพอซื้อได้อยู่ เดี๋ยวได้แลกแกะแลกวัวมาแน่ แต่อาจจะไม่เยอะนะครับ ทีนี้ก็ทำการ หว่านนะครับ แล้วก็ หว่านอีกทีหนึ่ง โอเค เช็คมุมสูงนะครับ ภารกิจที่ต้องการวันนี้ก็ถือว่า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คประมาณนี้ หัวกะหล่ำปีก็ยังอยากปลูกอยู่นะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไร รอไม่ถึงช่วงบ่าย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอุปกรณ์กันลืมไว้ดีกว่านะครับ ก็น่าจะเป็น แปลงแล้วกันนะครับ โอเค ก็เอาเมล็ดไว้ก่อน ผมคาดว่าน่าจะมีเมล็ดพันธุ์เกิดพรุ่งนี้แน่นอนนะครับ น่าจะประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก อุ้มน้องหมาไว้ โอเค กลัวลืมนั่นลืมนี่ น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมบันทึก ไว้ ที่สล็อตนี้ก่อน แล้วก็มีเลือกสล็อตที่1 วันนี้วันที่ 9 ใช่ไหม ก็เป็น เลขคี่ เลข 3 แล้วกัน ปุ๊บ แล้วก็บันทึกที่ Memory โดยตรงนะครับ เป็นสล็อตที่ 2 นะครับ โอเคครับท้ายๆนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีมีความสุขประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอแล้วกันครับ วันนี้สวัสดีแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ